ครับ
ครับวันนี้มาร่วมงานอีกรอบหนึ่งเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ครับวันนี้ ก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติด้วยเพราะว่าปีนี้นะครับเราก็ จัดงานบางแสน 21 โดยมี Adidas นะครับเป็น partner ใหญ่เลยครับเป็นแบรนด์ใหญ่ที่เข้ามาร่วมจัดในบางแสน 21 ครั้งนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับรู้สึกว่างานมีความยิ่งใหญ่มากๆเลยโดยเฉพาะของรางวัลแจกนักวิ่งนะครับโดยเฉพาะ 50 ท่านแรกนะ 50 ท่านแรกที่เข้าเส้นชัยนะใส่ Adidas รับไปเลยครับโอซี่สุดยอดมากเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากแล้วก็ตลอดเส้นทางนะครับก็จะพบคำให้กำลังใจที่ Adidas แอบเซอร์ไพรส์นักวิ่งอยู่ต้องคอยไปเก็บเอาเองครับว่ามีอะไรบ้าง
คิดว่าอะไรคือเสน่ห์ในสนามนี้
เสน่ห์สนามนี้ครับเรื่องของความท้าทายครับผมว่าส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความท้าทายไม่ว่าจะเป็นเนินนาจาเขาสามมุกคือนักวิ่งต้องมันไม่ได้วิ่งทางเรียบอย่างเดียวครับมันต้องมีขึ้นเขาด้วยลงเขาด้วยต้องวางแผนมาอย่างดีแล้วก็ต้องซ้อมมาเป็นอย่างดีครับถึงจะสามารถทำเวลาสนามนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิเอ่ยความชื้นเอ่ยที่เราคุมไม่ได้
และอย่างทางแบรนด์ที่มาร่วมนะครับครั้งนี้เรามา
ครับ
support อะไรบ้าง
ทางแบรนด์ Adidas นะครับก็ผมก็เป็น brand partner กับทาง Adidas นะครับก็ทำงานตั้งแต่ปลายปี 2024 ครับผมตั้งแต่ใช้ Adidas มาผมเองก็รู้สึกว่า เสื้อผ้า Adidas ตอบโจทย์มากๆไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้านะครับตอบโจทย์ในเรื่องของนักวิ่งไม่ว่าจะเป็นนักวิ่งมืออาชีพหรือว่านักวิ่งสมัครเล่นสายรักสุขภาพสายrunning club ก็สามารถใช้ถือได้ว่าตอบโจทย์หมดผมเองก็ได้ทดลองมาใช้แล้ว แล้วก็ทุกคนก็ได้เห็นว่าสถิติมันดีขึ้นจริงๆครับ
อย่างนี้เรามีการเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างจาก
เตรียมตัววิ่งบางแสน 21 เหรอครับแน่ๆแน่ๆเลยก็คือทุกคนต้องซ้อมดันเนินครับดันเนินเพราะว่าเนินโหดมากๆครับผมเนินสนามนี้แล้วก็เก็บระยะให้ถึงครับถ้าเก็บระยะไม่ถึง ก็ยากนะครับที่จะจบสนามนี้จบได้แบบไม่เจ็บครับ
แล้วแบบเรามีทริคอะไรไหมแบบยังไง
มีทริคอะไรเล็กน้อยๆนะครับก็ที่สำคัญผมอยากจะแนะนำนักวิ่งมือใหม่นะครับก็ควร พักผ่อนให้เต็มที่ดื่มน้ำเหมือนอย่างที่พี่สัญชัยบอกแล้วก็ ไม่กินอะไรแปลกๆก่อนวิ่งนะครับเช่นวันนี้เราก็ไม่ควรกินอะไรแปลกๆควรกินอาหารที่ สดใหม่แล้วก็ปรุงสดด้วยแล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่ครับ
มีอะไรแนะนำกับนักวิ่งใหม่ๆไหมครับที่แบบกลัวการวิ่งมาราธอนอยากลองวิ่งแต่ยังกลัว
อย่างที่บอกไปครับผมไม่ต้องกลัวครับผมเองก็ไม่กลัวเหมือนกันฝึกมาปีเดียวก็มาวิ่งฮาฟเลยก็รู้สึกว่าแบบในช่วงปีแรกๆนะครับปีแรกๆที่จัดบางแสนผมเองก็เคยมาวิ่งบางแสนตั้งแต่ปี 2015 ถือว่าเป็นนักวิ่งรุ่นแรกของทางบางแสนเลยครับก็ตอนนั้นก็เพิ่งวิ่งต้นปีระยะ 10K ปลายปีมาก็มาซัดที่ 1K เลยที่สำคัญคืออยากแนะนำนักวิ่งใหม่ก็คือไม่ต้องกลัวนะครับผมแค่เราสนุกกับมันซ้อมไม่ถึงครับผมแค่นี้คุณจะวิ่งมีความสุขแล้วก็ไม่บาดเจ็บครับ
ครับแล้วเราจะแบบมีลงสนามอะไรอย่างเงี้ยใหญ่ๆจาก
อ๋อสนามใหญ่หลังจากนี้แหละครับก็อยากให้ติดตามนะครับอยากให้ติดตามทาง Adidas แล้วก็ทางช่องทางของผมเองด้วยว่าจะมีที่ไหนต่อแต่ที่แน่ๆปีนี้ผมก็ขอจบ เรียกได้ว่าเป็นเรสสุดท้ายของปีนี้นะครับก็คือบางแสน21ครับ
และอย่างนี้เราจะมีร่างทองของเราไหมครับ
เห็นอะไรนะครับ
ร่างทอง
ร่างทองเหรอครับร่างทองก็มีเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าในละครก็จริงๆละครอยากให้ติดตามมากๆเลยคนจะหาว่าผมเป็นนักวิ่งซะแล้วนักวิ่งที่แสดงละครได้นิดหน่อยจริงๆไม่ใช่นะปีหน้าทุกคนถ้าพูดแบบนี้ต้องติดตามชมนะครับผมมีซีรีส์3เรื่องต้องติดตามชมด้วยแล้วก็ละครเรื่องนึงแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนึงฝากติดตามด้วยครับ
โอเคสุดท้ายอยากให้ฝากถึงงานนี้เลยครับ
ก็อยากฝากนักวิ่งทุกท่านนะครับก็สนุกกับ เรนส์บางแสน21ในครั้งนี้นะครับอยากให้ทุกท่านพักผ่อนให้เพียงพอเชื่อว่าทุกท่านซ้อมมาอย่างดีแล้วนะครับที่เหลือก็แค่ปล่อยแล้วก็ enjoy สนุกไปกับมันไม่ต้องเครียดครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็วิ่งอย่างมีความสุขครับ
โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวขอถ่ายภาพหน่อยครับ
ขอบคุณครับ ได้ครับได้ครับ